กระทรวงพลังงานเขาบอกว่าเขาลดรายจ่ายประชาชนลดราคาน้ำมันตรึงค่าไฟ3บาท94สตางค์งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปี 2569 อันนี้ไม่ใช่3บาท94สตางค์ใช่ไหมฮะถูกไหม
ค่ะ 3 บาท94 สตางค์ไง
เอา3 บาทก็ถูกนะโอเค
ทำไมคุณอ่านผิดเหรอ
ผมงงอ๋อผมเคยเห็น 3.94 สตางค์อันนั้น
3 บาท 94 สตางค์
อันนี้ 3บาท 94สตางค์โอเค
อ่านถูกแล้ว
มาดูครับรายละเอียดจากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลด้านเศรษฐกิจเนี่ยเขาได้เน้นย้ำถึงการสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับประชาชนลดราคาพลังงานนี่เป็นการลดรายจ่ายเลยนะ
ค่ะ
และการส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการผลิตไฟฟ้าภาคครัวเรือนและกิจกรรมทางการเกษตรรวมถึงนโยบายด้านภัยธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมผลักดันสังคมคาร์บอนต่ำนะครับเอาเรื่องนี้ว่ายังไงครับใครครับยังไง
ค่ะ โดยนายอรรถพลฤกษ์พิบูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็เร่งผลักดันนโยบาย Quick Big Win ด้านพลังงานนะคะได้แก่ข้อ 1 คือการสร้างรายได้ลดรายจ่ายด้านพลังงานด้วยโครงการโซล่าภาคประชาชนเพื่อการเกษตรและฟาร์มชุมชนรวมถึงมีการลดหย่อนภาษีสำหรับผู้ติดตั้งโซลาร์เซลล์และเร่งอนุมัติการผลิตไฟฟ้าจากโซล่าลอยน้ำใน 3 เขื่อนหลักของกฟผ.ด้วยค่ะและข้อที่2นะคะคือการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานระบบพลังงานรองรับภาคอุตสาหกรรมและยังมีการพัฒนาระบบไฟฟ้ารองรับอุตสาหกรรมเขตภาคตะวันออกหรือ EEC การสร้างความยั่งยืนระยะยาวรองรับ Net Zero 2050 ด้วยค่ะส่วนที่เริ่มดำเนินการไปแล้วนะคะก็ได้แก่ข้อแรกเลยตรึงราคาจำหน่ายก๊าซ LPG อยู่ที่ 423 บาทต่อถังขนาด 15 กิโลกรัมต่อไปอีก 1 เดือนนะคะก็คือเดือนนี้แหละตุลาคมทั้งเดือน
ครับ ครับ
และข้อ 2 คือลดราคาน้ำมันดีเซลและเบนซินลง 50 สตางค์ต่อลิตรมาตั้งแต่วันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วและพร้อมทำอีกอนาคตเลยนะคะที่จะถึงนี้ตรึงราคาค่าไฟฟ้าค่ะ3บาท94 สตางค์งวดเดือนมกราคมถึงเมษายนปีหน้าค่ะ
อ่า